สวัสดีครับผมเล็กพาวเวอร์ครับ
สวัสดีครับผมอาร์มพาวเวอร์ครับผม
วันนี้นะครับมียางตัวใหม่มานำเสนอนะครับจากค่ายYOKOHAMAนะครับเป็นไซส์อะไรบ้างครับช่างอาม
110 70 12กับ120 70 12ครับผม
นะครับวันนี้เราก็จะมาแกะให้ดูเนื้อยางนะครับ แล้วก็ติดตั้งใส่ในรถช่างอาร์มเลยแล้วก็จะไปลองขับให้ดูด้วยว่าเป็นยังไงนะครับก็ยางYOKOHAMAนี่ส่วนใหญ่จะเคยได้ยินในยางรถยนต์เนาะ
ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นยางเขาเรียกอะไรยางรถที่แต่งซิ่งอะไรเงี้ยในสมัยก่อนจะดังมากนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มมาตีตลาดมอเตอร์ไซค์นะฮะ ก็เป็นยาง ดังระดับ โลกกันเหมือนกันก็
ตอนนี้ก็มาทำพวกสกูตเตอร์แล้วก็มีสกูตเตอร์มาด้วย
ครับ ครับแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยยังไงก็เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับไป ตอนนี้ก็แกะกันเรียบร้อยนะครับก็จะพามาดูตัวเนื้อยางนะครับช่างอาร์มเนื้อยางเป็นไงบ้างครับ
นิ่มมากอันดับแรกเลยคือเนี่ยเอาเล็บจิกเนี่ยคือมันนิ่มอ่ะ
ครับ
ก็
ลายดูแล้วรีดน้ำดีนะครับเดี๋ยวก็ อันนี้แค่ดูยังไม่ได้ไปลองเดี๋ยวเราไปลองให้ดูนะครับ
ใส่ให้ดูเลยแล้วก็ลองขับให้ดู
ว่าดีไม่ดีถ้าไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีถ้าดีก็บอกว่าดีนะครับแต่ข้อดีจริงๆอ่ะคือเป็นยางเป็นแบรนด์ดังนะฮะแต่ราคาไม่แพง ก็เดี๋ยวไปชมกันนะครับ เป็นไงครับช่างอามหลังจากได้ลองใส่แล้วไปลองเทสมาเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างครับ
ความรู้สึกนะ ผมว่า ขี่ในเมืองนี่กำลังโอเคเลยครับการเข้าโค้งอะไรเนี่ยมันดูหนึบๆดีครับ คือเวลาจังหวะเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สะบัดมันไม่ลื่นอะไรเลยนะครับพี่
แล้วทางตรงเป็นไงบ้างครับ
ทางตรงเหรอก็โอเคครับมันก็ไม่โดดนะมันนิ่มมัน ผมก็จะว่าผมขายของอีกอ่ะ เพราะว่ามันผมก็ว่ามันดีอ่ะในราคาแบบ ไม่สูงมากด้วยจริงๆได้แบรนด์ด้วย
อ๋อได้ยางแบรนด์ด้วยเนาะเป็นยางแบรนด์ดังด้วย
อ่า
ก็ถ้าใครสนใจก็อยากเปลี่ยนยาง ก็เข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับหรือจะจัด จะสั่งซื้อนะครับ เราก็จัดส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับYOKOHAMAนะครับ วันนี้กับ Power Scooter
ครับ
ครับไปยัง
ไปพี่ไป
ไปเราวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ครับผม